ครับ สวัสดีครับ อี พี ที่สิบสองนะครับ วันนี้เราจะพาเยี่ยมเยี่ยมชมที่ เอ่องานประกวดพระ อ่า ชลบุรีนะครับมาตาพุธนะครับ แล้วลองดูกันนะฮะว่าสนามพระงานประกวดจะใหญ่โตขนาดไหน เยอะมาก
เอ่อเรียนเชิญคุณต้นระยองนะฮะมาที่ร้านไข่เจียวด้วยนะ
อ่ามาต่ออ่า
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
มาดูโสธรให้ไอ้บานสักหน่อยโอ้โหแต่ ราคาที่มันสั่งไว้ได้ <laughs> ราคาเราซื้อมันมันโดนก็ไม่ได้เลย
สวัสดีครับ เพิ่งมาถึงเนี่ย
ไม่ใช่ผมก็ต้องต้องกลับเหมือนกัน อาจารย์มายังครับ
ฮะ เป็นไงสวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
โอเคครับอยู่โอเคอยู่ครับ
โอเคโอเคอยู่อะ
ยอดยังได้ยังดังที่เราเป้าตั้งเป้าไว้อยู่
เออ อ๋อ พอได้พอได้ เป็นไงโอโอเคป่ะ
โอเคโอเค
โอเคอยู่นะ
ได้ได้ใช้ได้
ได้ได้
ทยอยมากันอยู่
เช้ามากดูพระไม่ได้ต้องทำสว่างโจ้โล่ตาไม่ค่อยดี
ไอ้พี่แก้ว ครับผมลองดูดิเขาบอกคนตอมาชิมพี่ต้อ ฝั่งนี้ได้ไหมผมของผมอยู่ฝั่งนี้
ครับเอ่อถ้าถูกใจเรานะครับกดติดตามกด subscribe อ่า ครับ ครับ แล้วเราจะมีผลงานดีๆมาให้ท่านดูอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้เราพามาท่านมาสนามพระ งานประกวดพระที่มาบตาพุดนะครับ งานเป็นงานเล็กแต่ก็โอเคอยู่ครับ เจ้าของงานบอกว่า ผ่านครับพี่ <laughs> เดี๋ยวดูงานหน้าเราจะพาท่านมาที่ไหนนะครับ รอดูครับ เจ๊ติ๋มก็มาติ๋มท่าพระจันทร์
นั่งที่เล็กนั่งนั่งมานี่เลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวอยากไป
ช่างช่างแก่
มีจารึกจากโยม มีจารึก
สวัสดีครับ
งานเล็ก
หวาน <laughs> สวัสดีครับ เป็นไง พอพอพอได้อยู่นะ เออ
ประมาณสี่ร้อย
ไม่ไม่สว่างดูพระไม่ได้ ตามัวเลย
ผมก็เริ่มตามัว
ต้องไปตัดแว่นนี่ตัดมาต้องสี่หมื่นกว่า ไม่ได้เลยแต่ได้นะแต่ว่ามัน
มันคมมันคมตอนกลางวัน
ใช่พอช่วงเช้ามืดยังไม่ได้
เช้ามืดไม่ได้
ครับ